สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราในเกม Minecraft เมื่อเราผสมพันธุ์สัตว์ข้ามสายพันธุ์แปลกๆใน Minecraft ได้ แล้วจะเป็นยังไงถ้าอย่างไรเราไปทดลองกันเลยจ้า เอาละทุกคน วันนี้นะเราจะจับสัตว์ป่าเนี่ยมาผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์กัน
แล้วก็นี่โปเกบอลเป็นแท่งเลย
ก็ในตัวเกมนะคะที่เราเข้า map มาตอนแรกเนี่ยเขาจะให้ขวดนะคะคล้ายๆกับเป็นขวดเก็บ DNA ของสัตว์ป่าเนาะมาให้เราเข้าเครื่องทดลองเพื่อผสมพันธุ์นะคะ สัตว์สองตัวเนี่ยให้ออกมาให้เป็นรูปร่างคล้ายๆกับสัตว์ประหลาดอะเนาะ
โอ้โหน่าตื่นเต้นจุงเบย
คิดว่าอย่างนั้นนะ เดาว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เราต้องมาตอกไม้กันก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรากล่าวว่าจะทดลองสัตว์ตัวแรกเนี่ยเอาใกล้ๆแถวนี้นี่แหละเอาพี่เคนก่อนเลยดีป้าเป็นหนูทดลอง
เดี๋ยว <laughs> พี่เคไม่ใช่โปเกมอนนะ
เอาพี่เคผสมกับอะไรเนี่ยชะนีดีปะ
โอ้ไม่ <laughs> ไม่ดีแน่ๆเลย
เอาเขาไงชะนีอ่ะเอาเปล่า น่ากลัวพี่เคน ออกมามันจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย อันนี้เราก็จะคราฟส่วนผสมหลักนะคะในการที่จะเอาสัตว์ทั้งสองตัวเนี่ยเข้าไปทดลองได้มันจะต้องมีเชื้อเพลิงตัวนี้ก่อนนะ ซึ่งเราเนี่ยก็ใช้แค่บล็อกไม้แผ่นนะคะ เอาเข้าไปคราฟเองเนาะซึ่งใช้ของถูกนะคะ
เป็นเชื้อเพลิงพลังงานเบอร์รี่
แต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งค่ะ มันจะต้องหาต้นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ตามป่าเนี่ยเอามาคราฟเป็นแท่งนะคะ
นี่ไงนี่ไง
ซึ่งเราเนี่ยยังหาไม่เจอนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเขาให้ตัวอย่างแล้วเราก็ใช้ตัวอย่างของเขาไปก่อนละกัน อันนี้ไม่ใช่พี่แค่นี้มันเบอร์รี่ <laughs> เอาไว้กินเองไม่ใช่ไปคราฟของ
อ้าวนั่นตัวอะไรอะนะตัวเบลอเลยดูดิ
เขาบอกว่าใน map นี้มันจะมีสัตว์ประหลาดเยอะแยะมากมายแหละ เกิดจากการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์น่ะ
โอ้โหนั่นมันช้างหรือเปล่านะ
บนหลังช้างมันมีต้นเบอร์รี่ต้นแอปเปิลอยู่บน
อ้าวเฮ้ย
<laughs> หลังช้างด้วยอ่ะ
อันนี้อะไรโกเลมไม้เหรอ
น่าจะเป็นโกเลมต้นไม้อ่ะ เหมือนคิงคองเลยอ่ะ
อ้าวนี่ใครหน้ายิ้มอยู่เนี่ย
เป็นชะนีปะเนี่ย เอาไม่ใช่ <laughs> คนเนี้ยเราน่าจะแบบว่าเก็บ DNA ของเขามาทดลองได้นะ
อ้าวเฮ้ย <laughs> อ้อมลักพาตัวเฉยเลย
เอามาผสมพันธุ์กับพี่เคนดีปะ
ไม่ดีแน่นอนโอ้โหดูตรงนู้นสิกวางสวยๆ
แฮไม่ดีหรอ อยากได้พี่เคนเป็นตัวทดลองตัวแรกเลยเนี่ย
ไม่ดีแน่นอนเลยอันนี้ไปนี่เลยนี่สัตว์ starter ของเราน้องหมูป่าดอกไม้โจมตีเข้าไปโจมตีเข้าไป
เฮ้ยใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้
แรกๆเราก็สู้กับเจ้าแมงปอได้กันเนาะ
แต่ว่าแมงปอเนี่ยตีเบาสุดแล้วล่ะ แล้วก็จะใช้หลอดแก้วเนี่ยเก็บ DNA ของน้องมานะคะ แล้วเอาน้องเนี่ยเข้าเครื่องทดลองนะคะ ไปผสมพันธุ์กันเนาะเอาล่ะพี่เคนได้ละ
ไป ในหนูทดลองตัวแรกแล้วเดี๋ยวไปลองดูซิจะผสมออกมาได้เป็นตัวอะไรนะ
ได้แมลงปอป่ายักษ์มาแล้วล่ะ
โอ้โหดูสิน่ากลัวจุ้งเบยตัวยังใหญ่เลยอะดีนะเขาไม่โจมตีเราอะ
แต่ว่าเข้าเกมมาตอนแรกเนี่ยเขาก็จะให้หมูป่าดอกไม้เรามาเป็นตัว starter ตัวแรกก่อนเนาะ ซึ่งเราเนี่ยสู้กับเจ้าแมงปอได้นะคะ เราต้องมาใส่เชื้อเพลิงตรงนี้ก่อนค่ะปึ๊บนี่ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็รอมันเผาแป๊บนึงนะ เราจะได้หัวเชื้อเพลิงมาค่ะ
โอ้ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว
ซึ่งมันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับ pot ตัวเนี้ย นี่ไงได้มาละโอ้โหตัวนี้นี่ใช้เวลานานมากๆเลยนะเนี่ย
แล้วไปทำอะไรต่อล่ะ
เอาเข้าเครื่องทดลองไงมาผสมพันธุ์กัน เราก็จะใส่ DNA ของเจ้าหมูป่าดอกไม้นะคะ กับ DNA ของเจ้าแมลงปอยักษ์เข้าไปเนาะฟึบนี่จะเป็นเจ้าหมูป่าดอกไม้ค่ะ
อุ้ยตัวนิดเดียว
แล้วก็เจ้าแมลงปอยักษ์
เข้ามาแล้วอ่ะ
เฮ้ยกดปุ่มก่อนผสมกันออกมาจะเป็นตัวอะไรกันแน่นะ
โอ้มาแล้วโอ้โหตุ้มลงมาเลย
เฮ้ยมันคือตัวอีหยังแม
ว้า
มันคือสลาม
สลามพืช <laughs> เขียวอื้อเลย
เดี๋ยวก่อนนี่คือการทดลองที่ล้มเหลว
ผิดพลาดปั๊บมันจะเอามาเป็นสลามทันทีเลยนะเนี่ย
นี่มันสลามมอส
เฮ้ยแต่มันก็น่ารักดีนะ
<laughs> มันก็น่ารักดีเราสามารถสั่งให้น้องเนี่ยนั่งได้หรือว่าเดินตามเราก็ได้นะคะ
โอ้ยน่ารักจุงเลยดูสิมีต้นไม้งอกด้วย
น้องก็จะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเราไปเลยค่ะแต่ว่าเจ้าตัวนี้ทดลองไม่สำเร็จนะคะเราลองเอาตัวอื่นไปทดลองกันบ้างดีกว่าเนาะส่วนเจ้าตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกัน
เฮ้ยแต่พี่เคนชอบตัวไม่สำเร็จมากกว่านะ
<laughs> พี่เคนชอบตาตีๆแบบนี้หรอ
น่ารักออกตัวนี้มันหยุดหยุยดีอะ
แล้วตอนนี้ค่ะเราก็แบบว่าเปิดโหมด Creative นะคะแล้วก็หยิบไข่ทั้งหมดมา spawn ค่ะแต่ว่าไข่ทั้งหมดที่เรา spawn เนี่ยยังไม่ได้ผสมพันธุ์กันเลยเนาะเราจะมาทดลองผสมพันธุ์กันเองค่ะ
โอ้โหดูสิสัตว์ทั้งหมดจากที่เนี่ยอย่างเยอะเลยนะเนี่ย
ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้อง random นะคะตัวที่เป็น main หลักกับ main รองนะคะเอาไปผสมพันธุ์กันเนาะออกมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดชนิดนึงค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยดูสิอันนี้ใครเนี่ยอุ้ยงูยักษ์
เดี๋ยวนะ มีกวางด้วยเหรอ
ดอกไม้ก็มีอีวิลก็มีอุ้ยคนสุดท้ายคุณ snowman
คุณ snowman <laughs> อู้ค้างคาว
นี่แมงปอตัวเมื่อกี้ไง
โอ้โหน้องช้าง
ช้างก็มา
<laughs> อ๋อมีตัวแปลกๆกันนะเนี่ย
น้ำแข็งก็มีอ่ะเนี่ยอ่ะตัวไหนก่อนดีอ่ะอ้อม
ก็มันจะอยู่ตาม biome ต่างๆใน map เนี้ยเนาะ
ตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะนี่เลยพี่เคนชอบตัวนี้
เฮ้ยมีจาก biome น้ำแข็งเนี่ยเฮ้ย
น้องเอ็กซ์ล็อตตายแล้ว
แอกซลอต
ครึ่งวิญญาณแล้วนะ มีวงแหวนบนหัวด้วยดูดิ
น้องไปเป็น angel แล้วว่ะดูดิ เอาล่ะเราจะเก็บน้องแอกซลอตนะคะที่แบบมีปีกเนาะเหมือนแบบ angel นะคะเอากลับมาก่อนนะเอาไปทดลองเก็บไว้ก่อน
เข้าหลอดมาเรียบร้อย
เวลาเราต้องไปทดลองเนี่ยเราต้องเก็บมาทั้งตัวเลยนะ
ของแต่ละท่าจะเป็นของแต่ละสีด้วยนะเอากับตัวนี้ดีป่ะ
อันนี้มันธาตุน้ำปะอันนี้มันปลากระโฮปะเนี่ย
ดูดิมันคือตัวอะไรเนี่ยปลากระโห้ดกดุยมีสี่ตาด้วยเนี่ย
ทำไมตามันโปนอย่างเงี้ยเหมือนชิวาวาที่บ้านเลย
ออกมาจะเป็นตัวอะไรเนี่ยอ้อม
เอาล่ะมาลองดูกันแล้วกันธาตุน้ำกับธาตุน้ำออกมาจะเป็นตัวอะไรเนี่ยอุ้ยน่ารักก็ดูดิน้องสไลแมนเดอร์น้ำแล้วก็ตีเลยคล้ายๆกับปลาเลยอ่ะใช่ไหมมันเหมือนปลานะ
อุ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วขึ้นไปดูสิจะผิดพลาดยังไหมนะ
ไปดูดิ ผสมพันธุ์กันออกมาเป็นตัวอีหยังเนี่ยเอ้
อ้อหอ
ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตัวอะไรพี่เคน
น่ากลัวอ้าวนี่อะไรเนี่ย ปลาเทศบาลหรือเปล่า
ดึงได้ด้วยอ่ะ
มันปลาโดดเลยดูดิ
ยืดได้หดได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆเลยอ่ะ
แล้วถ้าเราผสมสำเร็จนะมันจะได้มาเป็นหลอดสีม่วง
อีอ่ะปลาลักอ่ะดูดิ
น่ารักดีออกกันดูดิ
เอ้ยตาของพี่เคเลยตาโปนอ่ะ
น้องสุดขีดแล้วนะมีวงแหวนด้วย
เอ้ยแต่ว่าน้องตาลักนะยิ่งผสมพันธุ์กันเนี่ยยิ่งตีแรงนะนี่เจ้าตัวนี้ก็น่ารักนะเจ้ากระบองเพชรเนี่ยเอาไปดีกว่าไปดีกว่า
สมมาขายดีอะกระบองเพชรนะเนี่ย
ผสมพันธุ์กันมั่วแล้วเริ่มมั่วเริ่มมั่ว
นี่ ตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้เอากับตัวนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเนี่ยพี่เคนอย่าเพิ่งมั่วดิ
เอามั่วนี่นี่เลยเขาเรียกว่าศิลปะ
นี่เจ้าตัวตุ่นฟักทองโอ้โห อันนี้มันต้องผสมพันธุ์กับฟักทองแน่ๆเลยผสมกับตัวตุ่นเนี่ยมันถึงได้ออกมาเป็นตัวตุ่นฟักทองเนี่ยเราก็จะใส่เข้าไปในเครื่องทดลองของเราค่ะใส่เจ้ากระบองเพชรลงไปแล้วก็เจ้าตัวตุ่นฟักทองลงไปนะคะแล้วก็กดปุ่ม
ออกมาเป็นฟักทองกระบองเพชร
ไหนลองดิเอ้ยประสบความสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้
มาแล้วโอ้โห
เออ
กระบองเพชรจริงๆด้วย
นี่มันสลามอีกแล้วอ่ะ
สลามซ้ายเหรอเนี่ย
เย้ยพี่แก
ยึกยื้อยึกยื้อน่าเบื่อโลกมากเลยดูดิ
โอ้ยอักลี่ได้ใจอ่ะ
หน้าเหมือนอ้ำเลยไม่เอาอะสลามน่ากลัว
อุ้ยน้องดุกดุยมากเลยอ่ะ ตุ๊ตะตุ๊ตะ
น้องอึดฉือหน้าดู
น้องตุ๊ตะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่นี่เพนกวินว่ะ
นี่อัศวินแพนกวิน
ดูสิเขาเป็นอัศวินยังหล่อเลยนะอ้ำผสมเข้ามาดีๆนะ
อ๋อไม่น่าเป็นอัศวินเลยแพนกวินเนี่ยปกติแพนกวินมันไม่ดุไม่ใช่หรอ โอเคแล้วก็เอาอัศวินเพนกวินนะคะ
นี่เลยนกฟีนิกซ์ดีป่ะ
กับอะไรดีล่ะ นกฟีนิกซ์ไฟหรอ
โอ้โหเอามาเป็นเพนกวินไฟ
เฮ้ยแน่ใจหรอมันจะทดลองสำเร็จอ่ะเรามั่วกันมา2 รอบแล้วนะ
นี่เลยมั่วรอบที่3
ไปลองไปลองไปลองพี่เคนแล้วเข้าพี่เคนไปลองกันนี่ใส่เข้าไปในเครื่องทดลองแบบนี้
ออกมาเป็นนกเพนกวินอมตะ
นี่ไงอีกตัวหนึ่งนกฟีนิกซ์ไฟ
เอาไหนลองดูสิ
กดปุ่มก่อนนะ
จะหมูหรือจะจ่า
เฟฟเครื่องทำงานแล้ว
มาแล้วมาแล้วฮึบปั๊มแล้วโอ้โห
และแล้วออกมาแล้วเออสลามอีกแล้วอ่ะ
หมดกันเป็นสลามน้ำแข็งเฉยเลยมีหนามด้วย
การทดลองล้มเหลวอีกแล้ว
ยังมัชเมลโล่เนี่ยอ้าว
ไม่ได้ไม่ได้พี่เคนเราจะยอมแพ้แค่นี้ไม่ได้
ยอมแพ้แล้ว
มันมีอีกหลายตัว
ทำไมเขามีสวยๆตั้งเยอะทำไมเราออกมาจากสลามเนี่ยล่ะเนี่ย
ดูหน้าน้องดิ ทำไมมีแหลมๆด้วยอ่ะน้องมีหนามด้วย
ดูดิ ปากจุ๋ยน่ารักเชียว
อ่ะไปอยู่เป็นญาติกันก่อนนะคนบ้านเดียวกันอยู่ด้วยกันไปก่อน นี่ไงเขาเจอแล้วกระต่ายของเขาอ๋อฮะหูจะยาวไปไหนเนี่ย
ที่หูมีหมัดด้วยนะเนี่ย
นายเป็นญาติกับบันโซบันดี้หรือเปล่าเนี่ย
เวลาต่อสู้นะเขาจะเอาหมัดต่อยหรือเปล่า
เอาหูฟาด
นี่ผสมกับตัวนี้ดีป่ะ
น้องจะเอาหูต่อยอะ
ดอกไม้ดอกไม้อ้อมทางนี้ทางนี้
ให้นายไม่เคนเอาตัวนี้ดีกว่าอยากได้ตัวนี้น้องดอกไม้
ตัวนั้นเหรอ
ใช่น้องดอกไม้ตัวเนี้ย
โอ้น่ารักเชียว
ออกมาเป็นกระต่ายดอกไม้ก็จะสวยดีนะ
ที่ตัวเขาเป็นกระบองเพชรด้วยนะน่ะ
อ๋อต้องลองเก็บน้องมาก่อน
ไม่รู้เขาผสมอะไรกับอะไรมาบ้างกันเนี่ย
น้องเต็มใจให้เราทดลองหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่าการทดลองครั้งนี้จะล้มเหลวอีกหรือเปล่านะ
อุ้ยเข้าไปแล้ว
เอาน้องกระต่ายใส่เข้าไปแล้วก็น้องดอกไม้ใส่เข้าไปกดปุ่มเลย
ไหนดูดิ
อุ๊ยออกมาเป็นตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยเครื่องสั่นใหญ่เลยอ่ะโอ้โหมาแล้ว
อ๋อฮะ น้องกระต่ายดอกไม้จริงๆด้วย
น่ารักเชียวดูสิ
เอ้ยเรารักโลกนะ
อุ้ยดูดิต่อยตุ๊บตับตุ๊บตับเลยอ่ะ
เนี่ยดูเป็นคนรักโลกไงก็ไม่รู้
ถ้าทางจะเก่งนะเนี่ยตัวนี้
ดูดิน้องเอาหูต่อยนะ
ใครยังช่วยนะไม่เอาสลามมานะอ้อม
อุ้ยดูท่านั่งของน้องวิหนวดกระดิกด้วย
โอ้ยน่ารัก
สำเร็จไปอีกหนึ่งตัวแล้วเนาะแล้วก็เจ้าแพนกวินอัศวิน
หางดุกดุยดุกดุย เอาใหม่เอาใหม่แก้มือนะเมื่อกี้ไม่เอานะ
ต้องลองอีกรอบ
เมื่อกี้มันสลามเฉยเลยอะ
ล้างไพ่ล้างไพ่เมื่อกี้ไม่เอานะ
แต่งงานกับใครเนี่ย
ผสมพันธุ์กับใครดีนะ
นี่เจ้ากวางนี่ดีป่ะมีเขาด้วย
เอ้ยมันไม่ใช่กวางมันเป็นยูนิคอร์นไม่ใช่หรอมันคือม้ายูนิคอร์น
หรอ ยูนิคอร์นอะไรสีนี้บนหมองจุง
เฮ้ยมันมีเขาอยู่บนหัวเห็นไหมล่ะนั่นไงอัศวินเพนกวินแล้วก็ยูนิคอร์นดินของเราค่ะ
ไหนดูซิจะออกมาเป็นตัวอะไรกันนะ
หรือว่ายูนิคอร์นหญ้าของเราเนาะ
มาแล้วมาแล้วขึ้นสันแล้วอู้หูโห
เอามาเป็นม้ายูนิคอร์นเพนกวินอัศวิน
เขาเป็นเซนทอร์เลยดูสิ
มันคือเซนทอร์เพนกวินปะเนี่ย
เซนทอร์เพนกวินถือดาบกันโล่เลยเนี่ย
<laughs> เหมือนจะน่ากลัวเลย
โอ้โหอย่างเท่
ข้อต่อหลุดน้องขาหลุด
ที่กับกับที่กับกับที่กับกับ
แต่ว่าพี่เคนน้องขาหลุด
ถ้าเดินแบบใหม่ไงเดินแบบ moonwalk
โอ้โหน้องขาลอย
<laughs>
ให้น้องนั่งพักหน่อยนะ
อุ้ยท่านั่งก็สวย
โอเคเดี๋ยวเอาตัวใหม่ดีกว่าเอ้ยโกเลมต้นไม้ก็น่าสนใจนะ
นี่แล้วเขาจะออกมาเป็นตัวอะไรได้นี่
อาน่าเดี๋ยวก็รู้ไม่ลองไม่รู้ฮึบจับเก็บมาก่อนเนาะ
ไม่มั่วก็ไม่รู้ <laughs> บอกเลย
ต้องม้วนนิ่มนิดหน่อยนะ
มั่วกับตัวอะไรเนี่ย
นั่นน่ะดิตัวอะไรเดียเฮ้ยดีนี่เขาสนใจเจ้าตัวเนี้ย
โอ้โหผู้โชคดีมาแล้ว
มันคือตัวอะไรอ่ะมีมือด้วยอ่ะแล้วก็มีเขาสองเขาด้วยอ่ะเอ้ยต้องไปลองดู
ไปไหนลองดูดี
อ่ะ ลองใส่ดูนะ
จะเบสแมสหรือเปล่านะ
โอเค ฟึบโอเคกับปุ่มแล้วเย้ออกมาแล้ว
มาแล้ว ยัง
อ๋อนึกว่าออกแล้ว <laughs> ยังไม่ออกเฮ้ยออกแล้ว
โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยอ้อมตัวอะไรเนี่ย
พี่เคนมันคือ monster อะไรอ่ะ
น่ากลัวมากยังหลอนเลยกับบอสเนี่ย
เฮ้ยเหมือนบอสเลยอ่ะแต่ว่ามันคือสัตว์เลี้ยงของเรานะ
เป็นโกเลมผีอะดิ
ท่องไว้ท่องไว้ ท่องไว้มันคือสัตว์เลี้ยงมันคือสัตว์เลี้ยง
<laughs>
โอ๊ยทำใจไม่ได้โอ๊ยมันน่ากลัวพี่เคน
เขามีหางเหมือนกินนี่ดูสิ
ตื่นขึ้นมาก็ตกใจเลยนะ เอาล่ะเราไปเอาตัวอื่นดีกว่า
ตัวไหนตาดีตัวไหนตาดี
เอาตัวไหนดีล่ะเฮ้ยนี่ไงพี่เคนปลาหมึกน้ำแข็ง
โอ้โหสีสวยจุงวิน่ากิน
ลองดูลองดูเอาตัวนี้ล่ะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่บอกเลยพี่เคน present
โอ้โหนี่มันงูเห่าหรือว่างูจงอางกันเนี่ย
<laughs> งูนี่ไง เห่าบ๊อกบ๊อกเลย
เอ้ยงูเห่าหรืองูจงอางสีส้มเนี่ยเขาเรียกน้องว่างูส้มนะ
เอาสนใจจะให้พี่เคนจ้างให้ไปอาบน้ำงูเห่าอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่เคนเขาบอกว่าถ้าเกิดทำงานแบบอาบน้ำให้งูเห่าแบบเนี้ยเขาบอกว่ามันจะไม่เลือกงานแต่ว่าไม่รวยนะ
<laughs> ตายก่อนได้ใช้ตังค์นะ
ไม่ทันรวย ใช่ตายก่อนจะใช้ตังค์งูฉกตายไง
โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย
อ๋อโดนงูฉกแน่เลย
ว้าหนวดมันกลายเป็นหัวงูไปหมดแล้ว
นี่เขาเรียกว่าปลาหมึกหัวงู
โอ้โหมันดิวซ่าชัดๆเลยอ่ะวิสยอง
เหมือนเมดูซ่าเลยอ่ะ
จะหลบหัวไหนดีเนี่ย ไม่รู้จะหลบหัวไหนเลยมันฉกได้ทุกหัวเลยนะ
มันเป็นหนวดปลาหมึก แต่ตรงปลายเป็นหัวงู
โอ้ดูดิมันชูแขนใหญ่เลย
เหมือนจะน่ารักเลยเนี่ย แล้วก็ น้องเม่นน้ำแข็งค่ะซึ่งเจ้าน้องเม่นน้ำแข็งเนี่ยน่าทดลองมากๆเลยอ่ะ
สีเขาสวยเนาะ
ทดลองกับใครดีล่ะไอ้เจ้ากวางดอกไม้ก็น่าสนใจนะนี่น้องกวางธรรมชาติ
อุ้ยแล้วเขาจะออกมาเป็นยังไงเป็นกวางแช่แข็งเหรอ
เอ้ยไม่ลองไม่รู้มันต้องเป็นกวางน้ำแข็งก็ได้นะ
อาจจะเป็นกวางของเอลซ่าก็ได้นะ
ต้องเป็นกวางน้ำแข็งสิเนี่ยเห็นปะใส่เข้าไปก่อนเนี่ย
หรือมันจะออกมาเป็นเม่นพืชล่ะ
ไม่พี่เคนมันต้องมาเป็นกวางน้ำแข็งดิถ้าเขาเดาไม่ผิดนะ
ไหนลองดูดี จะซื้อหวยถูกปะนะเฮ้ยออกมาเป็นกวางน้ำแข็งจริงๆด้วย
เอ้ย กวางน้ำแข็งอย่างสวยเลยดูดิ
มีเกล็ดหิมะด้วยดูสิ
อุ้ย น้องนั่งพับเพียบได้
โอ้ยสวยจุงตัวนี้สวยเวอร์
อันนี้ดูสวยดีนะวิท่าเดินของน้องเหมือนกวางเลยอ่ะดูดิ
โอ้ยตัวนี้แจ่มไปเลยอ้อมดูดิ
เอา น้องไถพื้น
เดี๋ยว อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง <laughs> อย่าไปแกล้งน้องเอา
น้องติดเลย
น้องอายเลยไม่กล้าเดินเลย
บอกแล้วอย่าแกล้งน้องอ่ะ
ให้น้องพักตรงนี้ก่อนนะเราไปดูตัวอื่นกันต่อดีกว่าตัวนี้สวยอ่ะอุ้ยเขาชอบตัวเนี้ย
ไหนตัวไหนสุ่มมาอีกดีแน่
เอ้ยยกเว้นไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวสลามดึกตื้ออ่ะ
<laughs> ไม่เอาอ่ะ มันยังเหลือสไลด์อีกหลายท่าเลยนะอ้อม
นี่โกเลมน้ำแข็งหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยอย่างเท่เลย
เหมือนโกเลมน้ำแข็งเลยอ่ะลองดูแล้วกันลองก็ไม่เสียหายอะไรนะนี่ให้พี่เคนเขาบอกว่ามันคืออัศวินชาโดนะ
โอ้โห
อัศวินเงามืดซึ่งเขาเนี่ยมีโล่ด้วยแหละ
เป็นอัศวินแห่งความมืดเลยนะเนี่ยตอนนี้ก็จะกลายเป็นอัศวินน้ำแข็งหรือเปล่า
เอ้ยยังมันจะเป็นตัวอะไรเนี่ย
หรือจะเป็นโกเลมแห่งความมืด
อันนั้นดิลองใส่ดิโอ้โห ย่อส่วนก็ได้เนี่ย
ไหวไหมเนี่ยอ้าวเครื่องจะพังไหม
นี่มัน เครื่องมือโดเรมอนชัดๆ
ออกมาแล้วโพะออกมาแล้วโอ้โห
โอ้โห ไม่ใช่อัศวินชาโดแล้วอัศวินน้ำแข็ง
อย่างแค่นะถือลูกตุ้มด้วยไม่ล่อสวย
โอ้ตัวนี้เท่อะดูดิเหมือนบอสเลยอะแต่เขาไม่ใช่บอสนะ
พี่เคนเลือกกู้หูได้แล้วเลือกตัวนี้ดีกว่า
เขาคือคู่หูของเราท่องไว้ท่องไว้นี่ไอ้เจ้ากองเอ้ย
อาจีชักเกอร์บ็อกน้อย
shulker box น้อยใช่แล้ว
น่ารักก็ดูดิข้างในมีตัวด้วยนะ
น้องคือ shulker box นั่นเองล่ะ
นี่ตัวนี้
หิ่งห้อยป้าหรือผึ้งอ่ะ
หิ่งห้อยดิอยู่บอกแล้วว่ามันคือหิ่งห้อยอ่ะ
มันคือผึ้ง
มันคือหิ่งห้อยอ่ะ
มันคือผึ้งต่างหากเล่า
ใครดูแล้วบอกว่ามันคือตัวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับ
น้องบอกตัวต่อและตัวแตนเนี่ย
อาจี
โอเคใส่น้องเข้าไปก่อนนะแล้วก็กดปุ่มผสมพันธุ์กันเลยโอเคมาดูดิตัวอะไรเนี่ย
มาดูซิจะออกมาเป็นอะไรนะ
มันก็เป็นผึ้งปะ
อุ้ยมันคือกล่องหิ่งห้อย
อ๋อ หัวเป็นกองแต่ว่าตัวเป็นหิ่งห้อยปีกเป็นผึ้ง
โอ้น่ารักโจมตัวมันตัวอะไรกันแน่
มันคือสัตว์ประหลาด
เพราะว่าหงอนมันหัวมันเหมือนผึ้งมากเลยนะแต่ก้นมันเป็นหิ่งห้อยชัดๆเลยอ่ะ
โอ้ย มาเลยเขาก็จะมีหงอนแบบนี้ผีเสื้อเขาก็มีนะหงอนแบบเนี้ยต่อไปมาถึงคิวของนกฟีนิกซ์ไฟเนาะนี่ไงเขาชอบตัวเนี้ยมันสวยอ่ะ
อ้าวอ้อมจะสร้างสลามไฟก็ไม่บอก
มันเป็นแฟนตาซีนี่แหละ <laughs> อย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งสลามอีกดีเนี่ยเขาอุตส่าห์เลือกคู่ให้นะนี่เจ้าเม่นน้ำแข็งทำงานอีกรอบก็แล้วกันนะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
ขอยืมตัวไปหน่อยขอเช่าขอเช่า
ทำไมอย่างนั้นล่ะ การผสมผสานกันระหว่างไฟกับน้ำแข็ง
ลองดูดิฮึบนะนกไฟแล้วก็เม่นน้ำแข็ง
กลายเป็นเม่นอมตะไหนลองดูส
ต้องเป็นไอ้นี่แน่ๆเลิยอ่ะนกฟีนิกซ์ไฟอ่ะ
โอ้โหอย่างเท่อะ
แต่ว่าตรงลำตัวเนี่ยมันเป็นเม่นนะ
ดูดิดูบุกบึนขึ้นเยอะเลย
โอ้โหพี่เคนน้องบินไวมากเลยอ่ะ บินไวขึ้นหรือเปล่าอ่ะอ๋อ
level up level up
power up ใช่เปล่า
เวลาตอนสู้จริงท่าทางจะเก่งนะเนี่ย
เราไม่แน่ใจว่าตัวไหนดุสุดนะแต่ว่าขอเดาว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยมันน่าจะดุหรือเปล่านี่พี่เคน devil
อุ้ยเอาไปทำอะไรอะตัวนิดเดียวเองอะ
เจ้า devil ตัวน้อยเขาชอบมากเลยผสมกับค้างคาวดีมาก
ผสมกับใครดีอะ ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่านี่เขาเป็นผีเหมือนกันเลย
เอาตัวนี้เหรอ อ๋อนี่คือแบบเป็น ghost ใช่ปะ
ใช่แล้วเป็นพ่อบ้านใจกล้าดูสิ <laughs> มีโบด้วย
อ๋อเป็น ghost พ่อบ้านใช่เปล่าไหนดูดิไม่ใช่ Ghost Rider ใช่เปล่าใส่เข้าไปก่อนโอเคตัวเล็กน่ารักดีเนาะ
แน่นะกดออกมาจะกลายเป็น Ghost Rider ก็ได้นะ
โอ้โหเขาก็วิ่งก่อนเลย เขาเพนแนบกันเลย
<laughs> ไหนลองดูดีออกมาแล้วปึ้ม
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ยอะไรเนี่ย
น่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักจังเลยอะเป็นพ่อบ้านตัวน้อย
น้องเปลี่ยน skin แล้วเอ้ยก็โอ้อยู่นะสมเหตุสมผลอยู่นะเจ้าตัวเนี้ย
ใส่หมวกกับใส่แว่นตาด้วยนะเนี่ย
ให้น้องพักอยู่ตรงนี้ก่อน
น่ารักจุง
แล้วต่อไปตัวอะไรดีอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่พี่เคนนำเหนือตัวนี้นี่เอาน้องหมูไป
หมูดอกไม้อีกแล้วเหรอมันฮอกกินนี่นะฮอกกินดอกไม้แล้วก็
ใช่แล้ว นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตัวอะไรดีอ่ะเอาตัวนี้เหรอ
นี่แหละจิ้งจกไฟ
อ๋อมันคือสลาเมนเดอร์ใช่ปะ
ใช่แล้วเรียกซะดูดีเลยมันคือจิ้งจกชัดๆนะดูดิ
เอ้ยมันคือสลาเมนเดอร์สลาเมนเดอร์มีหลายแบบ
จิ้งจกยักษ์
เป็นแบบจิ้งจกก็มีในโซนทะเลทรายก็มีนะกินแต่ผักก็มีนะนี่เราต้องลองผสมกับหมูฮอกกินดอกไม้ดู
อุ้ยเพิ่งสังเกตอะบนหัวหมูมีผีเสื้อด้วยนะ
อ๋อดูดิสัตว์เลื้อยคลานกับสัตว์กินเนื้อผสมกันออกมาเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นหมูฮอกกินแมกมาเหรอ
เอาเฮ้ยอะไรที่อยู่บนหัวน่ะอะไรตัวผึ้งเหรอ
ดอกไม้
ไม่ใช่มันไม่ใช่ดอกไม้ดูดีๆดิเพราะมันหิ่งห้อยบนหัวมีหิ่งห้อยอยู่บนหน้าไง
มันคือน้ำเหรอ ไหนหิ่งห้อย อ๋อน้องรักธรรมชาติไง
โอ้น่ารักจุง
น้องมาจากใน Nether หรือเปล่าเนี่ย โอเคแล้วก็มาถึงคิวของค้างคาวแล้วแหละค้างคาวตัวม่วงของเราขอยืมตัวหน่อยนะแล้วก็เจ้ากบไฟเอ้ย
เจ้าตัวนี้เหรอ
มันเหมือนกบตรงไหนเนี่ย
น่ารักออกดูดิเหมือนคางคกเลย
แต่ว่ามันชื่อ frog อะ frog ก็คือกบอยู่แล้วล่ะ
มันนั่งหน้าบวมอยู่นั้นไง
ลองใส่ดิลองใส่ดินี่ค้างคาวแล้วก็เจ้ากบไฟ
เดินเครื่องได้
โอเค ลองผสมกันดิ
มาแล้วมาแล้วไหนดูสิฟุบฟับฟุบฟับโคมโอ้โห
ผสมออกมาเป็นตัวอะไรเนี่ย มันคือมังกร
มังกรหน้าสั้น <laughs> มันเป็นญาติกับมังกรห่างๆนะ
มังกรกบ โอเคเดี๋ยวให้น้องออกมาก่อนนะอุ้ย
โอ้น่ารักจุง
ดูน้องบินดิน้องงง
กระดุกกระดุยกระดุกกระดุย
น้องหาทางไม่เจอน้องหลงทางทางนี้แล้วเก็บข้าวหลอดกัน เอาข้าวหลอดไว้กันนะ
น้องคอสั้นนะ
<laughs> น้องไม่มีคอด้วยซ้ำดูดิ
หัวแล้วต่อด้วยปีกเลยเนี่ย
ตุ๊ดตายอีกแล้วต่อไปก็น้องช้างนะคะ
นั่นดิพี่เคนก็ว่าจะถามอ้อมอยู่อ่ะอยากใช้ช้างจังเลยอ่ะ
น้องช้างรักต้นไม้ ข้างบนหลังของน้องมันต้นแอปเปิลปะ
ผสมกับใครดีอะช้างเนี่ยตัวนี้ดีป่ะ
ท่าดิตัวมันใหญ่ยังเลยอะ
นี่เลยสารพัดผัก
ไอ้เจ้าตัวตุ่นฟักทองเนี่ยนะเอาเหรอ
ก็เป็นช้างแอปเปิลก็ต้องผสมกับน้องตัวตุ่นผักก็ดิ
อ๋อผสมกับฟักทองใช่ปะลองดูดิแอปเปิลกับฟักทองเนี่ยออกมาจะเป็นตัวอะไรนะ
เอามาเป็นช้างฟักทอง
เอ้ย เดี๋ยวกันอันนี้ก็ช้างแอปเปิลจะเป็นช้างฟักทองแล้วเหรอ
มาแล้วเอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยย่อส่วน
ทำไมตัวเล็กเนี่ย
ช้างย่อส่วน
สำหรับมินิสำหรับพกพากระเป๋าอ่ะเนี่ย
ดูข้างหลังดิเอ้ยยังมี sapling แอปเปิลอยู่บนหลังเลยอะ
ไหนลองดูดิลองดูดิไว้ตรงนี้ไว้กับเพื่อนๆแล้ว
เอ้ยน่ารักอะมันกลายเป็นลูกช้างไปแล้วอะโอเคแล้วก็จะปอนน้องตรงนี้ไว้ก่อนฮึบอุ้ย
อุ้ยอ้าวกลายเป็นบล็อกได้ด้วยเหรอ
เอ้ยหดหัวได้แต่ว่าหางยังโผล่นะ
อุ้ยน่ารักจุง
นี่ น้องน่ารักปะล่ะ
เอาไว้ยืนเนียนนะ
แล้วก็นี่เจ้าหมูฮอกกินดอกไม้กับเจ้าตัวตุ่นฟักทองก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะเราลองดูก็แล้วกันเผื่อมันจะ work มองไง
แต่นั้นดูซิคู่เพื่อนอีกแล้วเนี่ยเหมือนเมื่อกี้เลย
เกือบละเกือบละ
เจ้ามันเป็นตัวอะไรอีกอะ
เอาแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก็หืดขึ้นคอละ <laughs> เพราะว่าผสมกันมั่วก็จะมาเป็นสลามเนาะเอ้ยสำเร็จพี่เคนสำเร็จแล้ว
อ๋อเป็นหมูป่ากล่องว่ะ โอ้ โหมาแล้ว ผีเสื้อสีม่วงด้วยเนี่ย
นี่เป็นหมูฮอกกินดอกไม้
อุ้ยน่ารักเวอร์
กลายเป็นตัวตุ่นไปละ <laughs> เอ้ยกลายเป็นตัวตุ่นไปแล้วดูดิตัวตุ่นดอกไม้
<laughs> อุ้ยพี่เคนชอบสองตัวนี้จุง
<laughs> โอเคแล้วก็เหลือคู่ที่เป็นคนนะคะ
เอาเฮ้ย
ก็จะเป็นสาวน้อยกับหนุ่มน้อยเนาะ
เดี๋ยวอ้อมถามเขาหรือยังนะเขาจะรวมร่างกันหรือเปล่า
<laughs> นี่สาวน้อยคนนี้แล้วก็กับหนุ่มน้อยคนนี้ค่ะถ้าเราเขาสองคนเนี่ยมาผสมกันล่ะเขาจะกลายเป็นตัวอะไร
กฎหมายไม่น่ารักลองนะอ้อม
จะกลายเป็น
<laughs> น่าจะผิดกฎหมายเต็มๆไหมเนี่ย
ครึ่งหญิงหรือว่าครึ่งชายกันหรือเปล่านะ
ใครเขาทดลองกับคนกันแล้วเนี่ย
อ้าวเขาเป็นโมเดล
มาแล้วโอ้โห
ลองดิลองดิลองดิ เอ้ยอยากมาแล้ว
โอ้ยเป็น Two-Face เฉย
ใช่เป็น Two-Face เลย
<laughs> โอ้ยน่ารักจุง
เอ้ยน่ารักอะดูดิ
เป็นคนละครึ่งฝั่งนะ
ดูดิน้องตัวเล็กกว่าเราด้วยนะเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเอาละจ้า
ไหนไปอยู่กับเพื่อนๆสิ
ไปรวมๆกับญาติกันนะนี่คนบ้านเดียวกันอยู่ด้วยกันซะเลย
โอ้ยนั่งได้ด้วย
อุ้ย น้องนั่งได้ด้วยให้น้องนั่งคอยได้
โอ้ยอย่างน่ารักเลย
<laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็ผสมพันธุ์สัตว์แปลกๆข้ามสายพันธุ์ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบ mod แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
อันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย